ปิดการโทร โอเคครับ นี่นะ ทุกคนก็จะ เห็น เนี่ยครับ ให้กดตรงนี้ครับ เอ้ยเดี๋ยว ทำไมมันใหญ่จัง นิดนึงนะครับ ผมลบตรงนี้ก่อน คุณผู้ชม ลบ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  นี่นะ นี่ตรงนี้ ก็นะครับผมได้ค้างไปแล้วนะครับ ได้ค้างไปเป็นที่เรียบร้อย อ้าว What the heck is that? ว้าว คุณผู้ชม ใครเห็น สัตว์หางก้าวข้างบนมั่งครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ผมมันแรงมาก ว้าว เนี่ยครับ ตรงนี้ที่เป็นเลขเก้าครับ พอกดเข้าไปเราก็จะใส่ชุดสัตว์หางเก้าทันที เก้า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  จากนั้นเราก็จะถือดาบขึ้นมา แล้วก็ฟันหน้า ไม่ใช่ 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 ก็ชุดสัตว์หางเก้านี้เนี่ยครับ ก็จะเพิ่ม อ่า ก็จะเพิ่ม เอ่อ อะไรอะ ความถึกของตัวเองนะครับ คือ นี่ครับ มันจะเพิ่มความถึก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่า จะเพิ่มความถึก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ คือ มันเพิ่มความถึกเยอะมาก มากมาก แต่ว่ายังเยอะ เยอะไม่เท่าพวกไอ้หลังๆเนี่ยครับ เนี่ยเนี่ย เนี่ยยังไม่เท่าซามูไรอันเนี้ย ซามูไรอันนี้ถึกมาก เออ เออ เนี่ยครับ เพิ่มความถึก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ จะมีสามอันเนี้ยครับ เนี่ย ลูซูเคน แล้วก็ มาเทน มิสเปน บอม โลคิว ลาซูเคน รีชูเคน แล้วก็ทีเดียวเบด บอม นะครับ ผมอ่านไม่ ผม ผมอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้ ถ้าผมอ่านไม่ถูก คุณผู้ชมอย่าลืมบอกด้วยนะ อ่า อ่า นะ อ่า เดี๋ยวเราจะ ดู skill แรกกันเลย ก็คือ skill นี้ใช่ไหม อ่า skill แรกก็คือ จะปล่อยออกไปแบบนี้นะครับ damage ก็ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ จะได้ดู damage กันชัดๆ นี่นะครับ ตรงนี้ ผมจะปาตรงนี้ สองล้านเก้าแสนนะครับ แต่ค่า ค่า strength ของผม อ่า ค่า strength ของผมน่าจะ อ่า แป๊บหนึ่งดูนะครับ ห้าล้านนะครับ ห้าล้าน ต่อ skill ที่สองนะครับ จะเป็น skill นี้ใช่ไหม อ่าดู ทีละ เจ็ดล้าน ห้าครั้งนะครับเจ็ดล้านเจ็ดบวกเจ็ด ได้สิบสี่ สิบสี่บวกเจ็ดได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกเจ็ดได้ยี่สิบแปดโอเคครับ ก็คือยี่สิบแปดล้านนะครับ ต่อไปท่าสุดท้าย ท่าชอมเฟอร์เล่ เบด damage ห้าสิบเอ็ดล้านครับ คือแรงสุดนะครับ อันนี้ อันนี้แรงสุดคืออะไรอ่ะ มันจะเป็น <coughs> เป็น ชูสีสีชูมือขึ้นมาแล้วก็เหวี่ยงไปครับ จากนั้นคนก็จะตายหา ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่แล้วไม่ใช่ อ้าว ขอบคุณครับคุณผู้ชม เน็ตผมไปแล้ว ตอนนี้ เน็ตผมไปแล้ว ความลึกถึงที่มี แต่ไม่อาจจะเอื้อมถึง บอกตัวเองให้จำไว้ จำไว้ว่าครั้งหนึ่ง ความคิดถึง จะทำให้รู้ ว่าห้องเห็นนะเพียงใด อันนี้คือผมได้อันสุดท้ายเลยนะ อันเนี้ย <laughs> ใครได้อันแรกก็อย่าลืมบอกผลด้วย ใครได้อันแรกถือว่าดวงดีมากนะครับ เพราะว่ามันแรง เออ มันแรงสุดเลย ในหมู่เพื่อนนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะตัด ตัดกันยาวๆเลยเพราะว่า คุณผู้ชมผมหาที่ฟาร์มของผมไม่เจออ่ะ คือ quest ผมอ่ะ มัน คือต่อยให้ได้ร้อยล้านใช่ไหม นั่นแหละ ผมจะไปต่อยไอ้ตรงหนึ่งล้านอ่ะ อ๋อนี่ไง เออผม เมื่อกี้ผมหลงทางผม ผมจำไม่ได้นะ แบบเดี๋ยวเราใช้ auto click ดีกว่านะ ปั๊ม จัด auto click มา เพราะผมขี้เกียจ <laughs> ไม่ใช่แล้ว อ่ะ เดี๋ยวเราจะเจอมันกันเลยซึมตึมตึม ตึมตึมตึมแม่ อันนี้คือเมทีโอนะครับ หรือว่าอุกาบาตนั่นเอง อ่ะ เดี๋ยวเราจะตัดกันนะ